สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงผมวิบูลย์ รัตนจรครับ วันนี้เป็นค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคม 2564 ครับ เมื่อพูดถึงวันที่ 5 ธันวาคมตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงในปัจจุบันนี้ก็จะนึกถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ผมได้รับทราบเรื่องราวดีๆมาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือทางรายการครอบครัวดนตรีซึ่งจะออกอากาศหลังจากรายการ 168 ชั่วโมงของเรา จะทำเทปพิเศษ ร่วมกับค่าย Melodic Corner ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายเพลงในเครือของ Music Move ของพี่จุ๊บพุทธินันท์ ภิรมย์ภักดี หนึ่งในผู้บริหารรายการของเรา การทำ Melodic Corner ขึ้นมานั้นเพื่อ นำเสียงเพลงแจ๊สมาสร้างสรรค์งานดนตรีให้กับคนที่ชื่นชอบในเพลงแจ๊ส และวันนี้ในรายการครอบครัวดนตรีของเราจะร่วมกับทาง Melodic Corner จับมือกันเพื่อจะสร้างสรรค์ซีรีส์มา 6 ตอนครับที่มีชื่อว่า Jeed Jazz สำหรับ Jeed Jazz นั้นจะเป็นการนำเอาเพลงที่พวกเรารู้จักคุ้นหูกันเป็นอย่างดีมาขับร้องโดยศิลปินที่มีชื่อเสียงและเป็นศิลปินที่คุณผู้ชมรู้จักโดยที่จะทำดนตรีใหม่เป็นดนตรีแจ๊ส ทั้งหมดนี้พวกเราทั้งหมดตั้งใจจะทำเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงเป็นเสมือนอัครศิลปินของพวกเราทุกๆคน วันนี้เรามีตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมจะได้ชมก่อนที่รายการครอบครัวดนตรีจะออกอากาศหลังจากรายการนี้เชิญชมครับ
Jeed Jazz คือรายการที่สร้างสรรค์ดนตรีแจ๊สสำหรับคนวัยจี๊ดครับ
เชิญพบกับน้องอิ้งค์ วรันธรครับผม
น้องเอ แล้วทีนี้กับรายการนี้พอจะต้องมาเป็นแจ๊สเนี่ยอิ้งค์เลือกเพลงอะไรหรือว่าแบบเป้มองอิ้งค์ยังไงบ้างที่แบบปรับ
จริงๆอิงจะแอบเครียดเหมือนกันเพราะว่าอิ้งค์เขาจะแบบไม่มั่นใจว่าพี่หนูจะแจ๊สได้ไหมอะไรเงี้ยกว่าจะปรับกันได้
ผมจะเจอ
ใช่ก็คิดเหมือนกัน เดี๋ยวจะร้องแบบที่เป็นตัวเองแค่มาบวกกับดนตรีแจ๊สเฮ้ยได้ฟังเพลงในแบบใหม่ที่ไม่เคยฟังมาก่อน
ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักที
มีพี่ชายคนหนึ่งที่มันจะมาแจมวันนี้คนนั้นจะมาเล่นเครื่องดนตรีพิเศษเครื่องนี้กับอิ้งค์
แต่อย่ามาหลอกฉันเลย
ติดตามชมในค่ำคืนวันนี้พบกับคุณอิ้งค์ วรันธรครับ และพบกับ 2 พิธีกรดีเจแมปพร้อมทั้งคุณเป้ ซึ่งเป็น music director ของการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้ด้วย รายการนี้พวกเราทั้งหมดตั้งใจมากๆนะครับ แล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ลองติดตามชม สักครู่หลังรายการ 168 ชั่วโมงของเรา ช่วงหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับการพูดคุยในค่ำคืนวันนี้ มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะสายที่รักโลก วันนี้ไม่อยากให้พลาดสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น เมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน